เราจะไปใช้ชีวิตในสิ้นเดือนกันละกัน โดยเมนูแต่ละเมนูนะฮะจะไม่เกิน ห้าสิบ บาท พอดีผมก็เป็นคน create เก่งไง เพราะฉะนั้นเมนูที่เอามามันก็จะไม่ธรรมดานะครับผม แต่ว่ากินได้หรือกินไม่ได้ก็ <laughs> เดี๋ยวมาลองดูกันคลิปนี้แหละฮะ ดีเลยอ่ะ ดีเลยอ่ะ ก็ราคาไม่ถึง ห้าสิบ บาท แต่ถ้ากินมากๆจะอยู่ไม่ถึง ห้าสิบ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับพอสลัน Unbox นะครับผมก็เห็นอาหารตรงนี้นะฮะบอกง่ายๆเลย วันนี้นะฮะผมจะมาจำลองการใช้ชีวิตแบบมนุษย์เงินเดือนกันนะครับผมก็เมนูนี้ฮะเราก็บอกตรงเลย ซื้อมาจากเซเว่นฮะก็ไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะเซเว่นไม่ได้มีสปอนเซอร์เลย แต่ถ้าอยากจะสปอนเซอร์ให้เบอร์ขึ้นอยู่ในคลิปนะครับผมติดต่อมาได้ฮะรีวิวหลายคลิปแล้วขอร้อง <laughs> ก็ช่วยแชร์ไปให้ทางเซเว่นเขาเห็นนิดนึงนะครับผมขอบคุณมากนะครับ อีกรอบนึงขอบคุณไว้ก่อนนะครับสาธุอ่ะเราซื้อของจากเซเว่นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือเราจะไปใช้ชีวิตในสิ้นเดือนกันละกัน โดยเมนูแต่ละเมนูนะฮะจะไม่เกิน ห้าสิบ บาท สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจอ่ะ แล้วก็เตรียมเตรียมอาหารมาให้แล้ว แต่ละอย่างก็จะฟิวชั่นกันนะฮะ แต่ว่าเมนูบางอย่างมันธรรมดาเกินไปเห็นกันเยอะแล้วอะพอดีผมก็เป็นคน create เก่งไง เพราะฉะนั้นเมนูที่เอามามันก็จะไม่ธรรมดานะฮะผม แต่ว่ากินได้หรือกินไม่ได้ก็ <laughs> เดี๋ยวมาลองดูกันคลิปนี้แหละฮะ <laughs> ว่าจะกินได้หรือเปล่า แต่สำหรับผมกินได้ทุกอย่างครับ เพราะผมกินไม่เลือก กินไม่เลือกครับผม อ่ะเมนูแรกนะครับ มาม่ารสต้มยำกุ้งน้ำข้นกับโจ๊กรสหมูสาหร่ายนะฮะอ่ะเราบอกราคากันก่อนเลย อันนี้ สิบแปด บาทนะครับผม อันนี้ สิบสี่ บาทนะครับผม จริงๆแล้วเมนูนี้มันก็เป็นเมนู popular อยู่แล้วอะคนเคยทำกินอยู่แล้วนะครับผม ผมก็เคยกินช่วงสมัยเด็กๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเข้าหรือเปล่า ต้มน้ำรอเรียบร้อยแล้ว เราจะไม่ใส่หมดนะฮะ เผื่อเวลาไปกับเพื่อนไง เพื่อนก็ไม่ค่อยมีตังค์เหมือนกัน มาม่าคนละถ้วย แล้วหารตังค์กันซื้อโจ๊กอีกหนึ่งถุง ใช่ไหมเพราะใส่เยอะไปเดี๋ยวจะไม่อร่อย ถามผมผมมากินมาแล้ว เรามาใส่น้ำกันเลย อ่ะ โถปิดก่อน รอ จริงๆแล้วมันต้องเริ่มคนแล้วนะ คนช้าไม่ได้ เพราะไม่งั้นน่ะโจ๊กมันจะติดเป็นก้อน น้ำลายสอเนี่ย น้ำลายสอเนี่ย เอาน้ำลายใจ <laughs> มันเริ่มมีความเหนียวของโจ๊กแล้ว เป็นฝ้า <laughs> เฮ้ย โอ้โห มันเยิ้มๆจริงๆว่ะ คือตอนนี้มันเริ่มมีความมีความข้นของโจ๊กแล้ว เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่คนชอบนะครับ ว่าคุณจะชอบมันข้นมากๆ หรือข้นน้อยๆ ก็อยู่ที่เวลาเราใส่โจ๊กเข้าไป ลองชิมดูเลย เห็นไหมคุณห่ออย่างนี้ก็ได้คุณเคยดูซีรีส์เกาหลีไหมเขาเป่า อืม อร่อยว่ะคือถ้าคนชอบกินรสจัดนะผมว่าโอเคนะ มันคือมาม่าที่มีความข้นน่ะแต่เรื่องรสชาติของโจ๊กหายไปหมดเลยคือเหมือนโจ๊กมันเข้ามาทำให้มีความข้นมากขึ้นรสชาติมันเป็นคือมาม่าที่ข้นขึ้นและมีความเค็มขึ้นแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมก็ถือว่าคือมันเป็นเมนูประทังชีวิตรสชาติดีกินได้ก็สำหรับเมนูนี้นะฮะมาม่ากับโจ๊กนะฮะก็ถือว่าโอเคนะเน้นอิ่มดีเลยนะฮะแล้วก็ราคาก็แค่สามสิบสองบาทเองถูกๆรับรองว่ากินแล้วอิ่มแน่นอนสำหรับคนที่ชอบรสจัดดีกว่าเพราะถ้าเกิดคนที่ชอบกินอะไรจืดๆอะไรเงี้ยมากินไม่ได้แน่นอนเพราะว่ารสชาติมันเข้มมากๆนะครับผมก็ถือว่าโอเคเมนูนี้ผมชอบผมให้สิบเต็มสิบแล้วกันผมชอบก็ไปลองทำกันดูนะเอาละครับมาถึงเมนูที่สองเป็นเมนูที่ผมชอบผมชอบไอ้บาร์เซโลนาเนี่ย อันนี้ผมชอบกินอยู่แล้วแล้วผมไม่ชอบกินเวฟด้วยนะผมชอบกินเย็นๆเออ จริงๆชอบกินแบบมีพริกแต่ว่าช่วงนี้ปวดท้องก็เลยแบบว่าลดพริกบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้เป็นเมนูที่ชอบกินอยู่แล้วกับสาหร่ายซิลิโกะนะฮะอันนี้รสไม่ได้ทำจมูกนะครับผม รสดั้งเดิม เฮ้ย แป๊ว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  เมนูนี้ก็น่าจะเป็นโบโลน่าโรลสาหร่ายคิดไว้ในใจแล้ว มาแกะกันแล้วอ่า อ๋อมันเป็นสาหร่ายโรงเรียนนี่หว่าสาหร่ายโรงเรียน ดูซิมันทำอะไรได้บ้าง ขาด ยากแล้วตอนแรกว่าจะเอาสาหร่ายคุม <laughs> แต่พอดีสาหร่ายสั้นไปนิดนึง <laughs> อันนี้เมนูนี้ง่ายๆเลยนะเมนูนี้สบายมากๆเลยนะก็แค่เอาสาหร่ายมาพันนิดหน่อยคือบางอย่างอาหารน่ะคือบางทีมันต้องทำให้ดูน่ากินหน่อยเราจะได้มีแบบรสในการกินมากขึ้นนะครับผมลองชิมดูเลยแล้วกัน อืม อันนี้ดีอยู่แล้วคือด้วยความที่โบโลน่ามันอร่อยอยู่แล้วพอเรามีสาหร่ายเข้าไปมันมันได้กลิ่นของสาหร่ายมากขึ้นนะครับผมแต่ถ้าจะทำเนี่ยแนะนำให้เป็นสาหร่ายรสนี้นะเอางี้ดีกว่าคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำเถอะคุณไปลองดูแล้วกันนะครับผมผมไม่ปิดกั้นแล้วกันนะฮะเออแต่ว่าถ้าผมชอบนะสาหร่ายรสธรรมดาเนี่ยมันมีความหอมของสาหร่ายนะแต่ว่าใส่สาหร่ายสองชิ้นดีกว่าไหนลองสองชิ้นที่เป็นไงวะ อืม อืม อร่อยอร่อยอันนี้ก็ถือว่า อร่อยมากๆคือไม่รู้ว่าด้วยความที่ผมเป็นคนชอบโบโลน่าอยู่แล้วหรือเปล่าอืมแต่ก็ฉีกกฎการกินโบโลน่าไปเลยนะได้เพิ่มรสชาติความหวานของสาหร่ายเพราะโบโลน่ามันจะออกรสเค็มพอมีสาหร่ายมากลบปุ๊บได้กลิ่นสาหร่ายมากขึ้นแล้วก็มีความหวานเข้ามามากขึ้นติดปลายลิ้นรสชาติดีนะครับก็โบโลน่าสามสิบหกบาทนะครับสาหร่ายสิบสองบาทนะฮะก็รวมกันก็สี่สิบแปดบาทถือว่าโอเคไม่เกินห้าสิบบาทเป็นเมนูกินเล่นเบาๆระหว่างพักเที่ยงบางคนอยากจะลดความอ้วนเพราะว่าไม่ค่อยมีตังค์อยู่แล้วแหละ เออแต่ไม่เกินห้าสิบบาทไงบางทีเบื่อข้าวก็เอาโบโลน่ากับสาหร่ายมา mix and match กินกันได้นะครับผมเมนูนี้ผมให้สิบเต็มสิบเลยไปลองดูฮะถือว่าเพิ่มมูลค่าของอาหารให้อาหารมีความอร่อยและมีความสวยงามมากขึ้นครับผม เอาละครับเมนูที่สามนะฮะนี่ง่ายๆเลยโจ๊กกับปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา โลซาโลซาปลากระป๋อง <laughs> คือปลากระป๋องเป็นเมนูที่อร่อยอยู่แล้วผมนี่เป็นคนชอบกินปลากระป๋องมากๆเลยนะอะไรเกี่ยวกับกระป๋องผมชอบหมดแหละ
กระป๋องไซส์นี้โอเคไหม
เล็กไปนิดนึง เห็นคนเคยทำมาม่าปลากระป๋องมาแล้วเราเป็นโจ๊กปลากระป๋องดีกว่าลองดูเลยว่าเป็นยังไง เมนูนี้นะฮะปลากระป๋องต้องบอกเลยนะฮะเป็นเมนูยอดฮิตของหลายๆคนนะครับผมในช่วงสิ้นเดือนนะครับผมหนึ่งเก็บไว้ได้นานสองอร่อยไม่เสียง่ายๆ ไม่แพงด้วยนะครับผม สีอย่างเดียวช่วยทำที่เปิดแบบเปิดง่ายๆได้ไหมปลากระป๋อง <laughs> เปิดยากทุกอันเลยคือเปิดไปเท่าไหร่นะเปิดไม่ดีนะซอสดีดใส่หน้าเข้าตาแสบตาอีกบางทีปลากระป๋องเป็นรสมีพริกนะฮะผมเคยแล้วเปิดปั๊บอือซอสเข้าตา ช่างมันเถอะไม่มีอะไรเกี่ยวกับคอนเทนต์หรอก <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราลองใส่เลยว่ามันจะกินได้ไหม รอสักครู่นะฮะขอซอสนิดนึงเติมให้หน่อยเมนูนี้ไม่เคยกินนะแต่คาดว่ามันต้องอร่อยชิมชิมเบาๆกัน อืมโอเคนะแต่ว่ากลิ่นปลากระป๋องแรง มันจะมีกลิ่นคาวแรงหน่อย พอไปอยู่กับโจ๊กมันก็เลยแบบว่าถ้าคนแบบไม่ชอบกลิ่นคาวเลยอาจจะไม่ชอบแต่สำหรับผมผู้ที่อยู่กับกลิ่นคาวมาตลอดอยู่แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดา ถึงจะเป็นคนที่รับกลิ่นคาวได้แต่ว่าก็ไม่ได้ปลาบปลื้มสักเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าอร่อยกินได้คือรสชาติมันดีคือเอาง่ายๆเลยก็สำหรับคนที่เบื่อรสชาติเดิมๆแล้วกันแบบกินโจ๊กบางทีโจ๊กเราไม่รู้จะกินรสชาติอะไรแล้วซื้อปลากระป๋องมาแก้มสักนิดนึงก็ได้ เมเมนูนี้อ่ะโจ๊กยี่สิบบาทนะครับผมแล้วก็ปลากระป๋องสิบเก้าบาทห้าสิบตังค์นะฮะรวมกันก็ได้สามสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับผมถือว่าไม่เกินห้าสิบบาทนะครับเมนูที่สี่นะครับผมก็เราจะมากินอาหารญี่ปุ่นกันนะครับผมนี่ง่ายๆเลยอาหารญี่ปุ่นหน้าตาญี่ปุ่นรสชาติไทยแลนด์นะครับผมบอกเลยว่าชาวมนุษย์เงินเดือนต้องมาดูนะฮะเมนูนี้นะฮะบอกเลยเรามีข้าวเปล่ามาฮะน้ำพริกกุ้งสวรรค์นะฮะง่ายๆเลยใส่เลย สาหร่ายเขาจะมาเป็นแท่งๆแต่ว่า มันจะได้เป็นผงโรยข้าวคุณ ง่ายๆนะฮะนี่เดี๋ยวเราเขี่ยข้าวให้เขาลงลงไปสักนิดนึง เฮ้ยสนิท อ๋อนี่ตรงกลางมันมีรู หน้าตาก็คือเหมือนข้าวเกาหลีอะข้าวคลุกอะคลุกเรียบร้อยแล้วเราโรยไปสักนิดนึง ชิมซิ อือหือ อันนี้อร่อยว่ะอันนี้อร่อยว่ะ คือเมนูนี้บอกเลยว่าเป็นเมนูที่ง่ายและอร่อย เมนูนี้นะฮะข้าวสิบห้าบาทน้ำพริกแปดบาทนะครับสาหร่ายสิบสองบาทเป็นเมนูง่ายๆอร่อยแน่นอนนะครับผมคล้ายๆข้าวยำเกาหลีอะไรแบบนี้เลยถือว่าเป็นเมนูกินง่ายคืออย่างผมเนี่ยเมื่อกี้ใช้น้ำพริกกุ้งสวรรค์ใช่ไหมแต่คุณจะเปลี่ยนน้ำพริกเป็นน้ำพริกอื่นก็ได้ชิมอีกคำวะ อืมเกินห้าสิบบาทซะหน่อยนะไข่ลวกนะ ดีเลยอ่ะดีเลยอ่ะเมนูนี้โอเคนะอร่อยเลยอ่ะอันนี้สิบเอ็ดเต็มสิบบอกเลยว่าอร่อยถือว่าได้สิบเอ็ดนะบอกเลยเมนูนี้ อีกทีนึงวะ ก็เมื่อกี้เมนูคาวไปแล้ว ก็เขาบอกไว้ว่ากินคาวไม่กินหวานสันดานไพร่นะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องมาตบด้วยของหวานกันสักนิดหนึ่งนะครับผมก็เมนูนี้ง่ายๆเลยฮะมีแค่สองอย่างเท่านั้นโยเกิร์ตรสธรรมดาเลยกับจอลลี่แบร์ลาโยเกิร์ตก่อนเลย อะ จอลลี่แบร์บอกเลยตอนเด็กๆต้องแย่งกันนะ
ตอนเด็กแย่งสีอะไร
สีเขียวอ่ะกับสีแดงเดี๋ยวเรามาลองกันดูฮะจอลลี่แบร์กับโยเกิร์ตว่าจะเป็นยังไงนะครับผมวางเฉพาะสีที่ผมกินครับผม <laughs> นี่แดงเขียว อ่ะลองดู ขอคำ อร่อยว่ะคือปกติโยเกิร์ตเราก็กินธรรมดาใช่ไหมแต่พอเราใส่จอลลี่แบร์เข้าไปจอลลี่แบร์มันมีความหอมมากๆอ่ะมันเป็นเยลลี่ที่มีความหอมพอกินกับโยเกิร์ตปุ๊บมันพอดีอ่ะมันเพิ่ม feel ให้เราในการเคี้ยวอ่ะปกติกินโยเกิร์ตแล้วแบบคือไม่รู้จะยกกินหรือตักช้อนดีไงคราวนี้ปุ๊บตักช้อนแล้วจะได้มีแบบ feel เคี้ยวของจอลลี่แบร์ เอาจริงสองบริษัทนี้ต้องจับมือกันนะ collab กันซะหน่อยนะเป็นโยเกิร์ต รสจอลลี่แบร์นี่อร่อยนะ อร่อย เมนูนี้ถือว่าดีมากๆนะผมชอบมากๆนะราคาไม่แพงด้วยโยเกิร์ตสิบห้าบาทจอลลี่แบร์ยี่สิบบาทผมให้สิบเต็มสิบเหมือนกันอันนี้ผมว่าอร่อยเป็นเมนูกินง่ายๆหาซื้อง่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา ขอสปอนเซอร์เลยครับ <laughs> เมนูสุดท้ายของเรานะครับผมก็เป็นเมนูของหวานเหมือนเดิมนะฮะแต่สำหรับคนที่แบบต้องการน้ำตาลหรือว่ากำลังง่วงๆอยู่ด้วยนะฮะช่วงบ่ายๆกำลังแบบทำงานแล้วกินข้าวมาอิ่มๆง่วงๆนอนนะก็ต้องเติมของหวานมาสักนิดนึงแต่อาจจะไม่พอเพราะฉะนั้นเราต้องใส่กาแฟเข้าไปอีกบางทีกินสองอย่างลำบากต้องมานั่งทำอีกนี่เลยครับก็ต้องมานั่งทำเหมือนกันแหละ <laughs> แต่ว่ากินง่ายนะผสมกันเลยลองดู อ่ะใส่กาแฟลงไป คือมันมีคนทำเยอะแล้วไงไอ้พวกกาแฟแบบกาแฟส้มอย่างงี้หรือกาแฟมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยเราเอาแบบคนอื่นไม่เคยทำบ้างกาแฟเฉาก๊วยนะครับผม ลองดูนะวันนี้จะเป็นวันสุดท้าย <laughs> มันกินได้เว้ยมันไม่ได้แย่อะไม่ได้ปลื้มอ่ะเข้าใจไหม <laughs> มันหวานไปนิดนึงถ้าสำหรับคนชอบดื่มกาแฟไม่ชอบเมนูนี้แน่นอน กลิ่นกาแฟมันหายไปมันเป็นกลิ่นเฉาก๊วยขึ้นมาแทนซะเยอะมันคือน้ำเฉาก๊วยรสกาแฟอ่ะ <laughs> เออมันกาแฟน้ำเชื่อมอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะกาแฟโคบูสามสิบห้าบาทเฉาก๊วยสิบบาทก็ราคาไม่ถึงห้าสิบบาทแต่ถ้ากินมากๆจะอยู่ไม่ถึงห้าสิบ <laughs> เป็นเบาหวาน เออผมว่ามัน คือแยกกินดีกว่าอันนี้ <laughs> เออได้แปลกได้ง่ายเป็นเมนูที่แบบเออลองทำดูจริงๆแนะนำก็ไปซื้อมาสองอย่างนั่นแหละกินเฉาก๊วยให้หมดพอหวานเลี่ยนแล้วตบด้วยกาแฟหายทำงานได้เหมือนเดิมง่ายกว่าอย่าเอามาผสมกันเลยฮะ <laughs> เมนูนี้ก็ติดศูนย์น่ะอันนี้ไม่รอดจริงว่ะ ไม่อร่อยครับผมเรามาสรุปกันนะหกเมนูวันนี้นะฮะเมนูที่ผมชอบที่สุดนะครับก็นี่ง่ายๆอยู่แล้วข้าวคลุกน้ำพริกสาหร่ายนะเมนูนี้คืออร่อยมากๆผมว่ากินได้ทุกคนน่ะคนไทยชอบน้ำพริกครับผมข้าวคลุกน้ำพริกใส่สาหร่ายหน่อยอร่อยแน่นอนนะฮะสำหรับอันดับสองนะฮะก็เป็นเมนูที่ผมชอบ ผมชอบโบโลน่าพันสาหร่ายนะครับผมก็โบโลน่ากินง่ายอยู่แล้ว เรามีสาหร่ายพันเข้าไปสักนิดนึงเมนูในดวงใจคือสองเมนูนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของพอดด้วยนะฮะหรือว่าจะคอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้นะฮะว่าอยากให้พอดลอง mix and match เมนูไหนนะฮะลองคอมเมนต์มาบอกได้เดี๋ยวรอคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่ามันกินได้จริงหรือเปล่าแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ที่ช่องของพอดด้วยนะครับช่อง Porshe Saran Channel นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปขี้แตกก่อนนะครับผม <laughs> ขอบคุณครับ เอาจริงเมนูนี้ก็แนะนำนะเพราะว่าบางทีเราซื้อโจ๊กมาบางทีข้าวเยอะไงแต่ว่าเนื้อสัตว์ข้างในน้อยซื้อปลากระป๋องมาใส่หน่อยถ้าไม่อยากให้มีกลิ่นคาวมากคุณก็ไม่ต้องใส่ซอสเยอะใส่ปลาลงไปอย่างเดียวพอถือว่าโอเคนะอร่อยอร่อยผมว่าผมกินได้อะ